เฮ้ย หลบหน้าเราทำไมวะ
คิดว่าแน่มากเหรอ ถึงได้นัดมาเคลียร์ที่เนี่ย
ปากดีจังเนาะ เดี๋ยวให้เจอของจริงก่อนเถอะ
จริงไม่กลัว กลัวปลอมอ่ะ
ที่นี่ไม่มีคำว่าปลอมสำหรับโรงภาพยนตร์ โฟร์ ดี เอ็กซ์ สมจริงทุกการเคลื่อนไหวเหมือนตกอยู่หนังเรื่องโปรด
โอ้โห ยิงไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเว้ย
เฮ้ย ด้วยเก้าอี้ภาพยนตร์ที่ขยับโดยทิศทางการเคลื่อนไหวสอดคล้องกับตัวละคร และสั่นสะเทือนตามฉากสุดมัน พร้อมลมพายุ แสงแฟลช หมอกควัน และละอองน้ำ สมจริงยิ่งกว่า แสง สี สัมผัสที่คุณไม่อาจคิด เป็นไร แน่นทุกประสาทสัมผัสด้วยกลิ่นและเอฟเฟกต์รวมกว่า สิบสาม ชนิด และใหม่กับเอฟเฟกต์หิมะและพายุฝน ที่จะทำให้คุณผจญภัยไปในโลกของ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ได้อย่างสุดเหวี่ยง เลือกดูรอบฉายและซื้อตั๋วหนังก็สะดวกสบาย ด้วยตู้จำหน่าย e-ticket แถมวัยเรียนอย่างเราก็ใช้บัตร M-Gen Student ซื้อตั๋วหนังได้ในราคาเริ่มต้นเพียง สามร้อย บาท เป็นเด็กทั้งทีก็ต้องใช้สิทธิ์ให้คุ้มสิคะ
แบบนี้ก็มีด้วยเหรอเนี่ย
แน่แค่ไหนก็ต้องจอด ราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิด แล้วคุณล่ะ รออะไร
แจ่มแบบนี้ก็ไม่บอกตั้งแต่ทีแรก โอ้ดีกันนะ
สัมผัสประสบการณ์แบบคุณคาดไม่ถึง ได้ที่โรงภาพยนตร์ โฟร์ ดี เอ็กซ์ สาขาพารากอนซีนีเพล็กซ์ เมเจอร์รัชโยธิน เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ หาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์ เวสเกตซีนีเพล็กซ์ พอมานาซีนีเพล็กซ์ และใหม่ล่าสุด อีสต์วิวซีนีเพล็กซ์